เอาเรื่องนี้ดีกว่านะ เรื่องที่อันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องการเมืองที่ต้องถือว่าเป็นการเมืองเรื่องอำนาจที่ณวันเนี้ย ขั้วอำนาจที่ในรัฐบาลเองมันก็มีอยู่สองฝักสองฝ่ายสองขั้ว
ค่ะ
นะที่มีเขาเรียกว่ามีดุลกำลังพอๆกัน
ค่ะ
คือเพื่อไทย กับ ภูมิใจไทย
ค่ะ
นะครับสองขั้วนี้สองพรรคนี้แม้จะอยู่ในรัฐบาลเดียวกันแต่ว่าก็มีการแข่งขันมีการหักเหลี่ยมกันอยู่ในที
ค่ะ
นะ น้องพิมพ์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยที่มันมีข่าวลือว่าเข้าไปคุยกันเขาไปเจอกันอะไรยังไง
ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่า 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะนัดไปเจอกันที่โรงแรมพูแมน
อืม อืม
คุณเนวินคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็คุณอนุทิน
อ่า
ปรากฏวันนั้นเนี่ยนัดนี้ต้องยกเลิกไปเพราะอาจจะคนรู้เยอะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีข่าวอีกเลยจนกระทั่งเมื่อเช้าที่ผ่านมาทุกสำนักลงตรงกันว่าเขาเจอกันแล้วอันนี้คือวันที่ 24 กุมภาค่ะ
อ่าอ่า
ก่อนที่วันรุ่งขึ้นน่ะจะประชุมกรรมการบอร์ด DSI ค่ะเห็นคุณเนวินแล้วแต่ยังไม่เห็นคุณอนุทินเพราะคุณอนุทินไปเชียงราย
DSI อืม
ไม่เจอคุณทักษิณไม่เจอคุณอุ๊งอิ๊งคุณเนวินเนี่ยไปจริงแล้ววันนั้นเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเขาก็ประชุมเขาก็พูดคุยกันที่นั่น หลังจากนั้นเรื่องก็เงียบไปวันที่ 1 มีนาคมหลังจากนั้นคุณทักษิณลงไปนครศรีธรรมราชก็มีกิจกรรมทั่วไปแล้วปรากฏว่าวันที่2เนี่ยเป็นวันอาทิตย์ เขาไปเจอกันวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคมค่ะพี่ก้องคุณผู้ชม
อืม
รายงานข่าวเจาะลึกลงไปให้อีกไปเจอกันที่บ้านจันทร์ส่องหล้าด้วยค่ะ
อืม
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าทักษิณไม่มีทางมาคุยเรื่องแบบนี้นอกสถานที่หรอกมีแต่ไปกินมาม่าต้องให้คนอื่นไปกินมาม่าคือตัวเองต้องคิดว่าตัวเองณวันนี้ฉันเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศนี้
ค่ะ ใช่
นะฉันมีอำนาจสูงสุดในทางการเมืองใครจะมาเจรจาจะมาคุยต้องเข้ามาหาฉันฉันเตรียมมาม่าเอาไว้
ใช่ ไม่รู้มาม่าติดคอหรือเปล่า
อ่า
ตามรายงานบอกว่าก็นั่นแหละค่ะทักษิณเนวินอุ๊งอิ๊งแล้วก็อนุทินค่ะ
อืม
ตามรายงานเนี่ยบอกเจอกันแล้วคุยกัน4เรื่องไอ้เรื่องหัวสวนี่แทบไม่ได้คุยเลยพี่กอง
อืม อืม
เรื่องแรกแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
เรื่องที่2เรื่องของพรบ Entertainment Complex
อืม
เขาถึงตั้งข้อสังเกตว่าวันที่3จึงไม่เอาเข้าสภาไง
อืม
เรื่องที่3ค่ะเรื่องพนันออนไลน์ถูกกฎหมายและเรื่องที่4อันนี้จับตาดูให้ดีเลยนะเขายังจะดันต่อนะคะแก้สัญญากฎหมายทรัพย์อิงสิทธิ์นะคะให้ต่างชาติมาเช่าที่ได้99ปีอะค่ะก็คือเอาที่ของเราแต่ให้ต่างชาติเนี่ยเช่าได้ยาวแล้วมาลงทุนได้ยาว
อืม อืม
อันนี้ให้จับตาดูเพราะว่ากฎหมายเนี้ยมหาดไทยเป็นคนดูอยู่
อืม
ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรยังไงกันบ้างแต่รายงานข่าวที่ลึกลงไปกว่านั้นบอกคุณทักษิณส่งสารตรงๆว่าเฮ้ยครั้งนี้คุยกันครั้งสุดท้ายแล้วนะ
อืม
คุยตรงๆอย่าตุกติก
อืมแปลว่าอะไร คุยกันครั้งสุดท้ายแล้วนะแปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยทักษิณเองไม่พอใจจุดยืนและท่าทีของภูมิใจไทยซึ่งเฮ้ยเองขวางตลอดเลยนี่หว่านะเออ
แข็งใส่อ่ะ
ตีกอล์ฟก็แล้วคาราโอเกะก็แล้วนะ
มาม่าก็แล้ว
เออมาม่าก็แล้วเนี่ย
birthday boy ก็แล้วพา birthday boy เข้าไปนะ
เออ มาม่าของฉันเนี่ยมันไม่มียางเลยหรือไง ฮะ เห็นไหม แล้วแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยนะโอ้โหเป็นเรื่องที่แบบ
เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่ทั้งนั้นเลยนะเรื่องรัฐธรรมนูญอันนี้อันหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะรัฐธรรมนูญแม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะบอกว่าไม่แตะหมวด1หมวด 2ก็ไว้ใจไม่ได้
ค่ะ ก็มันจะแก้เรื่องจริยธรรมอ่ะพี่กอง
นะ สองก็คืออะไร Entertainment Complex
ค่ะ
นะเรื่องนี้เนี่ย ประชาชน ไปแสดงความเห็นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่เอา
ใช่
นะครับแล้วก็ มันก็เป็นผลประโยชน์มหาศาลแต่เป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติหรือเปล่าไม่
อืมอืม
นะเรื่องการพนันออนไลน์คำถามว่ามันจำเป็นขนาดที่จะต้องแบบนี่แสดงว่าเขามุ่งมั่นมากนะไอ้เรื่องพนันออนไลน์เนี่ย
ใช่ใช่
นะ ก็แสดงว่ามหาดไทยเองเนี่ยก็ไม่อยากทำล่ะนะจะดีลงดีเลอะไรไปแบบนี้เพราะว่ากฎหมายการพนันเนี่ยมหาดไทยเขาเป็นคนดูแลอยู่
เป็นเจ้าภาพค่ะเป็นเจ้าภาพ
เป็นเจ้าภาพดูแลอยู่นะ
ประเด็นคือว่าคุณชื่ออะไรนะคุณแว่นประเสริฐ
ประเสริฐ
บอกว่าคือมันถ้าเกิดว่าจะแก้เรื่องไอ entertainment complex เนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของกฎหมายไอ
การพนัน
การพนันเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอืม
นะแล้วก็เรื่องอะไรอีกนะเมื่อกี้นี้
เรื่องทรัพย์อิงฟิตให้เช่าให้ต่างชาติเช่าที่ปัจจุบันเนี่ยให้ต่างชาติเช่าได้แค่30ปีแต่เขาจะแก้เป็นให้เช่าได้99ปีค่ะ
99 ปี นะครับ ก็เกี่ยวกับประชาชนยังไง
ประชาชนต่างชาติไง <laughs> ประชาชนที่เป็นเจ้าของโครงการหรูหรือเปล่าเจ้าของอสังหาริมทรัพย์หรือเปล่า
<laughs> นะ เนี่ย คือ ที่บอกว่าไม่มีเรื่องคุยเรื่องไอ้สวเรื่องดีไซน์เพราะอะไรล่ะเพราะไอ้เรื่องสทำคดีหัวสวเนี่ย
อืมอืมอืม อืม อืม
มันเป็นอาวุธทางการเมืองไง
อืมอืม
เพื่อจะมาต่อรองกันไอ้ถ้าเองไม่ทำตามใจฉันนะ
โดนแน่
เนี่ยฉันก็จะยอมจะบีบ
ถูก
บังเอิญว่าไอ้ดอกเนี่ยดอก จะทำคดีหัวเนี่ยข้อกฎหมายมันไปไม่ได้
ใช่
อย่างที่หลายฝ่ายออกมาให้ความเห็นนะพรุ่งนี้ก็รู้กันไปได้ไปไม่ได้หรือจะลุยถั่วลุยไฟก็รู้กันพรุ่งนี้
ค่ะ ค่ะ ก็แล้วแต่เลย
แต่ล่าสุดเนี่ยนะครับพอมีข่าวที่น้องพิมพ์เล่ามาเนี่ยมันเป็นรายงานข่าว
ค่ะ
นะวันนี้ก็ต้องหาคำยืนยันให้มันชัดเจนว่าตกลงไปคุยกันจริงไหม
ค่ะ อ้อ
นะคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะ ซึ่งก็ เดี๋ยวนะนี่ซึ่งก็ถูกถามเรื่องนี้นะวันนี้ถามหลายเรื่องแหละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถามหลายเรื่อง
นันเนี่ยจิ๋วเดียวทั้งผู้เล่น
ถูกถามเรื่องสำคัญเลยบอกกระแสข่าวที่นายอนุทินและนายเนวินเนี่ยไปเข้าพบนายทักษิณที่จันทร์ส่องหล้าเมื่อวันที่2
ผู้จัด
มีนาคมเนี่ยที่น้องพิมพ์บอกเนี่ยนะ ตกลงแล้วจริงหรือไม่จริงอย่างไร นายอนุทินถามว่า รู้ได้ไงอ่ะ
อืม
รู้ได้ไงอ่ะ
อืม
นะมันเป็นการพบกันเป็นเรื่องปกติเป็นประจำอยู่แล้วผมเนี่ยเป็นคนชวนนายเนวินไปนัดกันเป็นวันหยุดนะครับและคุยเรื่องอะไรบ้างไปฟังกันนะฮะ
ร่วมกับคุณเนวิน
รายงานใคร รู้ได้ไงอ่ะ
มีอะไรงาน มีการเช็ค เรื่องจริงไหมคะ
ฮะ
เรื่องจริงไหม
รู้ได้ไง
มีกระแสข่าว
เหรออืม
เป็นจริงตามนั้นไหมคะว่า ท่านอนุทินแล้วก็คุณเนวินเข้าบ้าน
ไปเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็ไปประจำอยู่แล้ว แล้วรู้ได้ไงอ่ะ
หมายถึงท่านเนวินไปด้วยใช่ไหมคะ
ก็ผมก็ชวนไป เหมือนเดิม
ก็
นัดกันวันหยุด อืม
ไปเคลียร์กันสิ่งที่ค้างคาใจกันมา
พอดีอยู่กันพอดี อุ้ยคุยตั้งหลายเรื่อง ไม่มีอะไรคุย ลมฟ้าอากาศคุยงานบ้างขอคำแนะนำท่านบ้าง ในฐานะที่ท่านก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ ก็แต่
มีสัญญาใจอะไรกันไหมคะรอบนี้ที่คุยกัน
มันก็ไม่มีคนอื่นเนาะ
มีสัญญาใจอะไรไหมคะ
ใครหลุดออกมาเนี่ย
โอ้ นี่คำถามสำคัญนะ
ค่ะ
คุณอนุทินถามนักข่าวว่าใครหลุดออกมา
ก็ไปกันสี่คนอยู่กันสี่คนใครเล่าจะหลุดออกมา
นะคือหนึ่งเนี่ย ไม่ได้ออกมาจากฝั่งภูมิใจไทย
ถ้าฟังตามนี้นะ
ถ้าฟังตามนี้นะ
อ่า
ก็ออกมาฝั่งคุณทักษิณนั่นแหละ ถูกไหมถ้าเป็นแบบนี้นะ
แล้วพอปล่อยข่าวออกมาแบบเนี้ยใครได้ใครเสียมากกว่ากันพี่กอง
นะ ฝั่งภูมิใจไทยแต่สิ
เสียกว่าใช่ป่ะ
นะ นะจริงๆมันก็ไม่มีใครได้กันมันก็พอๆกันนั่นแหละเพราะว่าคนก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องการต่อรองไง
พอกันอ่ะใช่ อืมอืมอืม
นะ ทีนี้นักข่าวก็ถามย้ำว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ที่ไปพบกันเนี่ยนะครับนายอนุทินก็บอกว่าก็เป็นไปได้นะอยากไปพบกันทุกคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากไปพบกันทุกเดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วก็เป็นเรื่องปกติถามย้ำว่านายทักษิณได้ให้คำแนะนำอะไรหรือไม่ นายอนุทินบอกว่าเวลาตนถามอะไรท่านก็ให้คำแนะนำดีๆเสมอทั้งนี้ได้มีการหารือกันทุกเรื่องหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องนโยบายรัฐบาลไม่เฉพาะเรื่องพรบ Entertainment Complex หรือร่างแก้ไขพรบการพนันออนไลน์ และไม่ได้เป็นการหารือกันเป็นการคุยกัน
อืม
ถามต่อว่ามีเรื่องต้องเคลียร์ใจกันหรือไม่เพราะที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องรอยร้าวระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทย นายอนุทินก็ตอบว่าไม่มี ตนหารือกับนายทักษิณเป็นประจำอยู่แล้วไม่คุยโทรศัพท์กันก็คุยไลน์กันไม่เคยมีอะไรที่เป็นปัญหา และหลังจากการพูดคุยแล้วเนี่ยนักข่าวถามนะครับว่าจะได้เห็นประเด็นเหล่านี้ที่พรรคภูมิใจไทยจะออกมาขวางพรรคเพื่อไทยในเรื่องต่างๆอีกหรือไม่นายอนุทินตอบว่าภูมิใจไทยเคยขวางอะไรเพื่อไทยอย่าพูดแบบนี้นะน้อง
อืม จำไม่ได้เหรอหนึ่ง เรื่องประชามติ สองเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ สามเรื่อง Entertainment Complex ช่วงแรกๆตั้งคำถามมาสี่ข้อลูกชายคุณเนวินไงตั้งโต๊ะแถลงเลย แล้วก็ สี่ เรื่องแก้รัฐธรรมนูญถูกแล้วตอนนั้นที่ถามจะแก้จริยธรรมคุณอนุทินเนี่ยออกมาสวนเองว่า
อืม อืม
เราเป็นนักการเมืองเราต้องถูกตรวจสอบถ้าทำไม่ได้ออกไปทำธุรกิจไม่ต้องมาเล่นการเมือง
อ่า
จนกระทั่งคุณทักษิณเอาไปพูดว่าหล่อเร็วไปหน่อยหล่อช้าๆหน่อยก็ได้
ครับ
ถูกไหม
นี่ไงคุณอนุทินก็เลยบอกนักข่าวว่าเอาอีกแล้วนะเสี้ยมคนให้ชนกันอีกแล้วนะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณอนุทินกันดูนะครับ
อ้าว
มาอีกไหมคะ
เดี๋ยวก่อนนะ ภูมิใจไทยเคยขวางอะไรเพื่อไทยน้องพูดเนี่ยพูดแบบนี้ก็เอาอีกแล้ว
หมายถึงว่าประเด็นต่างๆ
เสี้ยมคนให้ชนกันอีกแล้ว
ตั้งแต่หลายประเด็นที่ไม่เห็นด้วยต่างๆนานาค่ะที่ผ่านมา
ไม่เห็นด้วยก็หารือกันแล้วก็หาข้อสรุปได้ทุกครั้งใช่ไหม อย่าง เรื่อง ร่างกฎหมาย Entertainment Complex นะตอนแรกก็ ร่างมาปุ๊บก็ทางกระทรวงการคลังบอกให้ท่านนายกรักษาการกฎหมายคนเดียว ใช่ไหมกระทรวงมหาดไทยก็ไปกราบเรียนชี้แจงท่านนายกว่ามันมีเรื่องของกฎหมายควบคุมอาคารความปลอดภัยอะไรทั้งหลายทั้งปวง ถ้าท่านนายกรักษาการคนเดียว มันอาจจะ หนักเกินไปอะไรท่านก็เห็นด้วยในที่สุดร่างล่าสุดมันก็มีให้กระทรวงมหาดไทยร่วมรักษาการ ใช่ไหมมันก็ เราก็ทำงานด้วยกันไม่ใช่ว่าโอ้โหจริงๆเนี่ย ถ้าเราแบบไม่ใช่ทีมเวิร์กนะ ไม่ห่วงกันนะให้ท่านรักษาการคนเดียวไปเลยยังไงเนี่ยกระทรวงมหาดไทยมีบทบาทอยู่แล้วในเรื่องของกฎหมายการพนันไม่ต้องห่วงแล้วครับต่อให้รักษาการหรือไม่รักษาการแต่เราก็ต้องไป สปิริตการอยู่ด้วยกันก็คือต้องไปร่วมรับผิดชอบด้วยกัน นะมีอะไรจะได้แบบแบ่งเบาภาระแล้วก็ท่านนายกภาระอย่างอื่นมากมายใช่ไหม จะมารู้เรื่องในรายละเอียด กฎหมาย แต่ละฉบับได้ยังไง อันนี้ก็คือการพิสูจน์ให้เห็นว่าเราก็ทำงานด้วยกันด้วยความห่วงใยด้วยความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกัน
ท่านทักษิณให้คำแนะนำเรื่อง Entertainment Complex ยังไงบ้าง
ก็นี่ไงก็ไปพูดคุยอย่าง Entertainment Complex เนี่ยมันร่างมาตั้งนานแล้วแล้วก็เป็นร่างของกฤษฎีกา ใช่ไหมอย่างเรื่องมันมีเรื่อง50 ล้านบาทอยู่ ใช่ไหมมีเรื่อง50 ล้านบาทอยู่ ถ้าร่างนี้เข้ามาครม.เมื่อไหร่ครม.จะไปตัดออกก็เดี๋ยวก็ไปแย้งกับกฤษฎีกา หรือจะ อะไรก็แล้วแต่ก็ อาจจะ ให้เขาไป ศึกษากันอีกครั้งหนึ่งหรือว่าให้สภาไปรับหลักการแล้วก็ตั้งคณะกรรมาธิการ แล้วก็ แปรยติกันไปมันก็เป็นกฎหมายของสภาในที่สุด
แสดงว่า